สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่การพูดคุยเจาะลึกเรื่องราวในแวดวงบันเทิงที่เราสนใจกันนะครับ ถ้าพูดถึงวงการเพลงหรือความบันเทิงทางอีสานตอนนี้เนี่ยเอ่อคงไม่มีใครไม่พูดถึงหมอลำนะครับ
ใช่ค่ะ กระแสกลับมาแรงมาก ๆ เลยนะคะ ช่วงนี้
แรงจริง ๆ ครับ แล้วในกระแสนี้ก็มีศิลปินคนหนึ่งที่แบบโดดเด่นขึ้นมามาก ๆ เลย เป็นเหมือนแม่เหล็กเลยก็ว่าได้
อ๋อ
ทั้งแฟนคลับเยอะแล้วก็เป็นที่สนใจมากๆครับ เขาคือนกพงศกรครับ ผม
อ๋อ นกพงศกรหมอลำเสียงวิหค ใช่ไหมคะ
ใช่เลยครับ ทั้งบทบาทพระเอกหมอลำแล้วก็เป็นหัวหน้าคณะหมอลำเสียงวิหคด้วย วันนี้เราเลยอยากจะมาลองเจาะลึกเส้นทางของเขาดูหน่อย จากข้อมูลที่เราพอจะมีนะครับ เป็นบทความที่เล่าเรื่องชีวิต ความท้าทายแล้วก็ความสำเร็จของเขากับคณะ
น่าสนใจมากค่ะ การตามเรื่องราวของศิลปินอย่างนกพงศกรเนี่ย มันไม่ใช่แค่ดูประวัติคนคนหนึ่งเนาะ แต่มันเหมือนสะท้อนภาพที่ใหญ่กว่านั้นคือเอ่อความพยายามที่จะรักษาแล้วก็พัฒนาศิลปะหมอลำ
อือหือ
ให้มันยังอยู่ได้แล้วก็เป็นที่ชื่นชอบ ในยุคที่แบบอะไรๆก็เปลี่ยนไปเร็วมาก
ใช่เลยครับ งั้นเรามาลองตั้งคำถามกันง่าย ๆ ก่อนดีกว่าว่า อะไรคือปัจจัยเบื้องหลัง ความสำเร็จของเขากับคณะหมอลำเสียงวิหคที่เขาปั้นมากับมือ
ค่ะ
ลองมาไล่เรียงหาคำตอบกันดูนะครับ เริ่มแรกเลยทำความรู้จักเขาก่อน นกพงศกรเนี่ยคือเป็นพระเอกหมอลำที่ฝีมือเนี่ยได้รับการยอมรับอยู่แล้ว
ค่ะ อันนี้แน่นอน
แต่ที่น่าทึ่งกว่านั้น คือเขาเป็นคนก่อตั้ง แล้วก็เป็นหัวหน้าคณะหมอลำเสียงวิหคเองเลย
อือหือ
ซึ่งคณะนี้แบบไม่ใช่เล็กๆนะครับ เป็นวงใหญ่ทีมงานครบวงจรมาก มีทั้งนักแสดง นักดนตรี แดนเซอร์ ทีมเบื้องหลังอะไรเพียบเลย
ค่ะ ค่ะ
ตอนนี้นี่คือดังมาก คิวงานแน่นสุด
การที่คนคนหนึ่งต้องทำสองหน้าที่แบบนี้นะคะ คือเป็นทั้งศิลปินแถวหน้า ที่ต้องใช้ทั้งพรสวรรค์ เสน่ห์ ทักษะการแสดงแบบสุดๆ บนเวที
ๆ ครับ
กับอีกบทบาทหนึ่งคือ เป็นผู้บริหารคณะที่ต้องดูทุกอย่างเลยตั้งแต่เรื่องเงิน การตลาด การดูแลคนอีกตั้งเยอะแยะ
อือหือ
มันต้องใช้ทักษะที่เอ่อต่างกันสุดขั้วเลยนะคะ แล้วก็หาไม่ง่ายเลยนะ ในคนคนเดียวต้องเก่งทั้งบูทั้งบุญว่างั้นเถอะ
นั่นสิครับ ฟังดูแล้วภาระหนักมากเลยนะ แล้วข้อมูลที่เรามีก็บอกชัดเจนเลยว่า ทางเดินเขาเนี่ยไม่ได้ง่ายเลยนะครับ กว่าจะมาถึงจุดนี้
ค่ะ
ผ่านอะไรมาเยอะมาก มีอุปสรรคใหญ่ๆ หลายด่านเลย ด่านแรกที่ข้อมูลเขาพูดถึงคือการตัดสินใจตั้งคณะหมอลำของตัวเองนี่แหละครับ
อือฮึ
คือตอนนั้นเอ่ออายุยังไม่เยอะมากเลยนะ การจะสร้างคณะใหญ่ขนาดนั้นได้เนี่ยมันต้อง
ใช้ความกล้ามากเลยนะคะ
ใช่ครับ ต้องกล้ามาก แล้วก็ต้องใช้ทุนเยอะมากแน่ๆ กำลังใจก็ต้องเต็มร้อย แล้วยังต้องแบกความเสี่ยงทางธุรกิจอีก
การตัดสินใจแบบนั้นในวัยขนาดนั้น มันสะท้อนเลยว่าเขาต้องมีวิสัยทัศน์แล้วก็ความมุ่งมั่นที่แบบไม่ธรรมดาจริง ๆ โดยเฉพาะในวงการหมอลำที่การแข่งขันก็สูง รายละเอียดก็เยอะแยะไปหมด มันแสดงว่าเขาต้องเชื่อมั่นในตัวเองมากๆ
อือหือ
แล้วก็เชื่อในศิลปะหมอลำที่เขารักด้วยว่ามันไปต่อได้ ต้องเห็นโอกาสอะไรบางอย่างที่คนอื่นอาจจะยังมองไม่เห็น
แล้วความท้าทายมันไม่ได้จบแค่ตอนเริ่มด้วยนะครับ ข้อมูลยังบอกอีกว่าเขาต้องพยายามหนักมาก เพื่อจะประคองคณะให้รอดในช่วงยากลำบาก
อ๋อ ใช่ค่ะ
โดยเฉพาะเลยคือวิกฤตโควิด สิบเก้า อันนี้กระทบตรงๆเลย
โอ้โห อันนั้นหนักจริงค่ะ กระทบทุกวงการ โดยเฉพาะสายบันเทิง การแสดงนี่คือหยุดหมดเลย
ใช่ครับ งานแสดงหายเกลี้ยง รายได้ไม่มี แต่ว่าค่าใช้จ่ายดูแลทีมงานมันยังอยู่ไงครับ
อือหือ
ตรงนี้น่าจะเป็นบททดสอบที่แบบหนักหนาสาหัสที่สุดครั้งหนึ่งเลยของเขา
วิกฤตโควิดนี่เหมือนพายุลูกใหญ่เลยนะคะ ซัดเข้ามาเต็มๆ ผู้ประกอบการนี่แย่กันหมด โดยเฉพาะสายการแสดงสดที่ต้องหยุดไปเลย การที่คณะหมอลำเสียงวิหคเขารอดช่วงนั้นมาได้ แล้วที่สำคัญคือยังรักษาทีมงานส่วนใหญ่ไว้ได้ด้วยเนี่ย
ครับ
มันบอกอะไรเกี่ยวกับความเป็นผู้นำของนกพงศกรเยอะเลยนะคะ ทั้งเรื่องการปรับตัว การบริหารจัดการในภาวะกดดันสุดๆ
อือหือ
แล้วก็ความรับผิดชอบต่อลูกน้องในคณะด้วย ข้อมูลอาจจะไม่ได้ลง detail กลยุทธ์เป๊ะๆอะนะคะ แต่การที่เขาย้ำว่าประคองมาได้ รักษาคนไว้ได้นี่ก็น่าทึ่งแล้วค่ะ
แล้วนอกเหนือจากวิกฤตเฉพาะกิจอย่างโควิดแล้วเนี่ย การบริหารคณะหมอลำในภาวะปกติเองข้อมูลก็บอกว่ามันซับซ้อนและก็ต้องทุ่มเทมาก ๆ อยู่แล้วใช่ไหมครับ
ถูกต้องเลยค่ะ การบริหารคณะใหญ่ ๆ แบบนี้ มันไม่ใช่แค่เรื่องหาคิวงานจองโรงแรมนะคะ
ครับครับ
ต้องดูภาพรวมทั้งหมดเลย ตั้งแต่ออกแบบโชว์ยังไงให้ปัง การตลาดทำยังไงให้มีแฟนคลับเยอะๆ
อืม
การบริหารเงินให้มันหมุนทัน การจัดการคนอีกที่มีความหลากหลายมาก ทั้งดาราหน้าเวที นักดนตรี แดนเซอร์ ทีมเทคนิค ทีมฉากเสื้อผ้า โอ้ยเยอะแยะไปหมด ซึ่งแต่ละส่วนก็มีความต้องการมีปัญหาต่างกันไปอีก การที่นกพงศกรจัดการทั้งหมดนี้ได้ถือว่าไม่ธรรมดาจริง ๆ ค่ะ เป็นปัจจัยสำคัญเลยที่ทำให้คณะเขาโตมาได้มั่นคงขนาดนี้
โห ฟังดูแล้ว การฝ่าฟันอุปสรรคพวกนี้มาได้นี่ต้องใช้ทั้งพลังกายพลังใจสติปัญญาแบบมหาศาลเลยนะครับ
ใช่ค่ะ
ทีนี้พอผ่านช่วงท้าทายมาแล้ว ลองมาดูด้านความสำเร็จ ผลงานที่ทำให้เขากับคณะเป็นที่รักของแฟนๆกันบ้าง อะไรคือจุดเด่นที่ข้อมูลชี้ให้เห็นครับ
จุดแข็งพื้นฐานที่สุดเลยนะคะ ที่ข้อมูลเขาย้ำก็คือความสามารถของตัวนกพงศกรเองในฐานะศิลปินหมอลำทั้งเรื่องเสียง
ครับ
การร้อง ลีลาการรำ การแสดงออกทางอารมณ์ พวกนี้คือแก่นเลย ที่ทำให้เขายืนหนึ่งในฐานะพระเอกหมอลำได้อย่างสง่างามเป็นที่ยอมรับ
อือหือ
อันนี้คือด่านแรกเลยที่ดึงดูดคนดูได้
จริงด้วยครับ พื้นฐานต้องแน่นก่อน แล้วนอกเหนือจากความสามารถส่วนตัวของเขาล่ะครับ การแสดงโดยรวมของคณะหมอลำเสียงวิหคมีอะไรเด่นๆ เป็นพิเศษไหมครับ
ข้อมูลบอกว่าการแสดงของคณะนี้ เขาขึ้นชื่อเรื่องความอลังการ สนุกสนาน ครบรส แล้วก็มีการนำเสนอที่ทันสมัยมากๆค่ะ
อ๋อ ทันสมัย
ใช่ค่ะ จุดนี้น่าสนใจ คือเขาไม่ยึดติดกับรูปแบบหมอลำเดิมๆอย่างเดียว แต่มีการผสมผสานองค์ประกอบของความบันเทิงยุคใหม่เข้าไปด้วย
เช่นอะไรบ้างครับ
ก็เช่นเรื่องเวที แสงสีเสียงเสื้อผ้าที่แบบตระการตามากๆ หรือแม้แต่การเอาเพลงฮิตเพลงกระแสหลักมาเรียบเรียงใหม่ สอดแทรกเข้าไปในการแสดง
อ่า การผสมผสานแบบนี้เหมือนเป็นการหาจุดลงตัวระหว่างการรักษาแก่นเดิม กับการปรับให้เข้ากับคนดูยุคนี้เนอะ
ใช่เลยค่ะ มันทำให้หมอลำเข้าถึงง่ายขึ้นสำหรับคนรุ่นใหม่ หรือคนที่ไม่ใช่แฟนหมอลำโดยตรง
ครับ
แต่ในขณะเดียวกันก็ยังคงเสน่ห์ของหมอลำเอาไว้ได้ ทั้งการลำเรื่อง ลำกลอน โชว์ตลก ดนตรีอีสานอะไรพวกนี้ ซึ่งเป็นการปรับตัวที่ฉลาดมาก แล้วก็ช่วยขยายฐานคนดูได้เยอะเลย แสดงว่าเขาเข้าใจตลาดเข้าใจคนดูมากๆค่ะ
แล้วก็มีอีกเรื่องหนึ่งที่ข้อมูลพูดถึงแล้วดูเป็นสีสันสำคัญที่แฟนๆ ชอบมากๆ เลย
อะไรคะ
ก็คือเคมีในการแสดงร่วมกับศิลปินคนอื่น โดยเฉพาะกับน้องอาอายสกุณาพร
อ๋อ คู่ขวัญพ่อจ๋าลูกจ๋า
<laughs> ใช่ครับ ที่แฟนๆเขาเรียกพ่อจ๋าลูกจ๋าเนี่ย สร้างกระแสจิ้น สร้างความผูกพันกับแฟนคลับได้เหนียวแน่นมาก
เรื่องนี้ก็น่าสนใจไม่แพ้กันค่ะ การสร้างคู่ขวัญหรือที่สมัยนี้เรียกติดปากว่าคู่จิ้นน่ะนะคะ
ครับ
คือคู่แสดงที่แฟนๆชอบ อยากเห็นโมเมนต์น่ารักน่ารักด้วยกันบนเวทีเนี่ย มันเป็นกลยุทธ์ที่ใช้กันมานานแล้วในวงการบันเทิง รวมถึงหมอลำด้วย
อือหือ
มันช่วยเพิ่มมิติให้การแสดง สร้าง story ให้น่าติดตาม แล้วก็ทำให้คนดูรู้สึกผูกพันทางอารมณ์กับศิลปินมากขึ้น กรณีของนกพงศกรกับน้องอาอายนี่คือตัวอย่างที่สำเร็จมากๆ ในการใช้กลยุทธ์นี้ สร้างฐานแฟนคลับเฉพาะกลุ่มที่ตามเชียร์คู่นี้โดยเฉพาะได้เลยค่ะ
เหมือนสร้างประสบการณ์ร่วมที่มันนอกเหนือไปจากการดูโชว์อย่างเดียวทำให้คนดูอินแล้วก็อยากตามต่อเรื่อยๆนะครับ
ใช่ค่ะ
สรุปแล้ว ทั้งความสามารถส่วนตัว การบริหารที่เก่ง การปรับตัวให้ทันสมัย แล้วก็การสร้างผลงานที่โดนใจคนดู ปัจจัยเหล่านี้รวมกันแล้วเนี่ย มันส่งผลให้นกพงศกรไม่ใช่แค่ศิลปินหมอลำที่ดังคนหนึ่งแล้วล่ะครับ แต่ข้อมูลที่เราดูกันมา เหมือนจะยกให้เขาเป็นคนสำคัญคนหนึ่งเลย ที่ช่วยขับเคลื่อนวงการหมอลำยุคนี้
เป็นมุมมองที่สมเหตุสมผลมากค่ะ เพราะการที่เขาสามารถสร้างคณะหมอลำให้ดังระดับประเทศได้ แล้วก็นำเสนอหมอลำในรูปแบบที่เข้าถึงง่าย ดึงดูดคนรุ่นใหม่ได้เนี่ย มันมีส่วนสำคัญมากๆเลยนะคะ ที่ทำให้ศิลปะหมอลำยังคงฮิตอยู่เรื่อยๆ ไม่ได้ถูกมองว่าเป็นแค่การแสดงพื้นบ้านเก่าๆ ที่อาจจะเข้าถึงยาก
ครับ
แต่กลายเป็นส่วนหนึ่งของ pop culture ค่ะ ที่ยังมีชีวิตชีวา มีการเคลื่อนไหวแล้วก็ยังโตต่อไปได้ในกระแสบันเทิงสมัยใหม่
มันทำให้เห็นภาพเลยนะครับว่า หมอลำในมือของคนรุ่นใหม่อย่างนกพงศกรเนี่ย มันไม่หยุดนิ่งเลย มีการพัฒนาเปลี่ยนแปลงตลอดเวลา
ค่ะ
เพื่อให้มันเข้ากับยุคสมัยแล้วก็รสนิยมของคนดู
นั่นคือประเด็นสำคัญเลยค่ะ ความสำเร็จของนกพงศกรกับคณะหมอลำเสียงวิหค เป็นเหมือน case study ที่น่าสนใจมาก ๆ เป็นเครื่องยืนยันเลยว่า ศิลปะการแสดงพื้นบ้านที่มีรากวัฒนธรรมแข็งแรงอย่างหมอลำเนี่ย สามารถพัฒนาปรับตัวให้เข้ากับโลกปัจจุบันได้อย่างสวยงามเลยนะ ถ้าคนทำมีความเข้าใจในแก่นของศิลปะนั้นจริง ๆ แล้วก็เข้าใจความต้องการของคนดูที่เปลี่ยนไปด้วย
จากที่เราได้ลองคุยลองเจาะลึกเรื่องราวของนกพงศกร ผ่านข้อมูลที่เรามีวันนี้ทำให้เห็นภาพชัดขึ้นมากเลยนะครับ ถึงส่วนผสมที่มันลงตัวมาก ๆ ที่นำไปสู่ความสำเร็จ
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นพรสวรรค์ความสามารถทางการแสดงที่เก่งมาก ๆ ความมุ่งมั่น ความอดทนในการสู้กับอุปสรรคต่างๆ
อือฮึ
ความเป็นผู้นำที่แข็งแกร่งที่พาองค์กรผ่านวิกฤตมาได้ แล้วก็วิสัยทัศน์ในการสร้างสรรค์ที่ผสมผสานของเก่ากับของใหม่ ได้น่าสนใจมาก
ใช่ค่ะ แล้วความสำเร็จนี้มันไม่ได้มีความหมายแค่ระดับตัวเขาหรือคณะเขานะคะ แต่มันส่งผลบวกต่อภาพรวมของวงการหมอลำทั้งหมดเลย ช่วยสร้างความเชื่อมั่นว่า ศิลปะแขนงนี้ยังแข็งแรง ยังมีสีสัน ปรับตัวได้ ยืนหยัดต่อไปได้ เป็นตัวอย่างที่สร้างแรงบันดาลใจให้เห็นว่า วัฒนธรรมพื้นถิ่นสามารถเบ่งบาน มีชีวิตชีวาได้ในโลกยุคใหม่ ถ้าได้รับการจัดการนำเสนออย่างสร้างสรรค์
เป็นเรื่องราวที่น่าประทับใจและก็ได้แง่คิดหลายอย่างจริง ๆ ครับ สุดท้ายนี้ก็อยากจะชวนให้ลองคิดตามกันดูเล่น ๆ นะครับว่า การที่ศิลปินรุ่นใหม่ ๆ แบบนกพงศกร ที่ไม่ได้เก่งแค่การแสดง แต่ยังลุกขึ้นมาบริหารจัดการเอง สร้างสรรค์เองกำหนดทิศทางคณะเองแบบนี้เนี่ย
ค่ะ
มันจะเป็นพลังขับเคลื่อนสำคัญที่จะช่วยให้ศิลปะการแสดงหมอลำสามารถยืนหยัดปรับตัว แล้วก็พัฒนาต่อยอดไปสู่อนาคตได้อย่างยั่งยืน แล้วก็น่าตื่นเต้นต่อไปได้ยังไงบ้าง
อืม น่าคิดต่อจริง ๆ ค่ะ
นี่คงเป็นคำถามที่ต้องรอคำตอบจากการเดินทางของวงการหมอลำในวันข้างหน้าล่ะครับ